นำท่านผู้ชมมาดูบูธของรถยนต์ซูซูกินะครับวันนี้เนี่ยที่ซูซูกิเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเนี่ยมาก่อนเวลาที่ซูซูกิจะ present แล้วก็เราถ่ายวิดีโอก่อนที่เวลาที่ซูซูกิเขาจะเปิดตัวรถไฮไลท์ ในบูธนะครับก็เดินตามผมมาเลยนะครับ ไฮไลท์ จริงๆตัวที่เราคุ้นเคยเนี่ยคือ Swift นะครับตัวนี้ยังเป็นตัว Max อยู่นะครับก็คือตัวที่ใส่สเกิร์ตใส่กันชนให้ดูหล่อขึ้นนะครับแล้วก็ มีการปรับนะครับที่เราเห็นมากๆใน บรรดารถยนต์ของ Suzuki นั่นก็คือว่าการ มีเวอร์ชั่นพิเศษออกมานะครับ นี่คือรุ่นแรกที่จะนำเสนอในบูธของ Suzuki นะครับเป็นรถประหยัดรถไฮไลท์ซึ่งเป็นรถที่ผมชอบมากนะคันนี้ มาคราวนี้เนี่ย Suzuki เขานำเอาเจ้า Celerio นะครับ GL เนี่ยมาอัปเกรดก็ยกให้เป็นรุ่น GL Up นะครับอัปเกรดยังไงก็คือว่ามีการนำชุดแต่งนะครับมาใส่รอบคันเลยเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับตั้งแต่สเกิร์ตหน้านะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ไล่ไปที่สเกิร์ตข้างนะครับไล่ไปที่สเกิร์ตข้างนะครับรอบคันเลยนะครับ ทำให้เจ้า Celerio เนี่ยมีความสวยงามนะครับก็คือว่ามีความสมดุลระหว่างความสูงความกว้างมากขึ้นนะครับดูมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ลงตัวในแบบของสปอร์ตนะครับนี่คือพื้นฐานของ Celerio เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่มีขนาดเล็กราคาประหยัดแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น รถยนต์นั่งรุ่นขนาดเล็กที่ ราคาดีที่สุดในตลาดนะครับถ้าเกิดท่านมีงบประมาณไม่มากนักการผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทต่อเดือน สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะครับ ถามว่าผมเคยขับแล้วนะครับคุณภาพการขับเป็นยังไงคือคุณภาพการขับเนี่ย ผมถือว่าช่วงล่างเนี่ยไม่เลวเลยนะครับช่วงล่างดีนะครับเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีเนี่ยถือว่า พาไปได้ทุกที่เลยนะครับจะมีข้อด้อยอยู่อีกตรงที่ว่าเนื่องจากเขาเป็นรถราคาประหยัดเขาก็จะมีวัสดุในการ ลด texture ลงหน่อยเพื่อให้มันเข้ากับราคาที่เขาจะได้ขายเราในราคาที่ไม่แพงนะครับ คันต่อมาก็คือคันนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ Suzuki GL Next นะครับซึ่งเป็นการนำเอา คอลเลกชันนะครับของ Suzuki ในแนวทางของสปอร์ตนะครับมีการใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ นะลองไล่ดูนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีการ ทำจอให้เป็นจอสัมผัสนะครับก็คือถ้าเป็น GL ธรรมดาเนี่ยจอจะเป็นจอ อนาล็อกธรรมดานะครับตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่หรูหราอะไรนะครับเพียงแต่ว่าใช้งานได้ทีนี้หลายคนเนี่ยต้องการ บลูทูธนะครับไร้สายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น GL มันต้องใช้สายเสียบกับโทรศัพท์ แล้ว Entertainment มันเพิ่งจะเป็นแบบว่า ช่อง AUX มันเพิ่งจะนำเสียงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเมื่อมาเป็นตัวนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดตรง ข้างหน้าของ คอนโซลกลางเนี่ยนะครับ ให้เป็นจอสัมผัสซะ ซึ่งก็ เรียกว่าสะดวกสบายและงาน Entertainment ในรถเนี่ยก็ได้ระดับที่ดีเลยนะครับ
ยนตกรรมที่หลายคนชื่นชอบกลับมาสร้างปรากฏการณ์จิมนี่ fever อีกครั้งนะครับ โดยการเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันนี้ โดยมีจำนวนจำกัดเพียง 50 คันนะครับ ในราคาเริ่มต้น 1,760,000 บาทครับ ซึ่งการจำหน่ายในครั้งนี้นะครับ เราจะเปิดให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์เพื่อลุ้นซื้อในวันนี้จนถึงวันที่ 2 เมษายน โดยทุกท่านที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์นั้นยังไม่จำเป็นต้องชำระเงินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่มีผู้สนใจจองสิทธิ์เกิน 50 คัน เราจะรวบรวมรายชื่อผู้ลงทะเบียนทั้งหมดมาจับฉลากหาผู้โชคดีรับสิทธิ์ซื้อจำนวน 50 คัน ในวันที่ 5 เมษายน 2566 นี้นะครับ
ผู้ชมครับ ตอนนี้ซูซูกินะครับก็ได้เปิดราคาของจิมนี่มาแล้วนะครับ โดยที่ราคาขายนั้นคือ 1,760,000 บาทนะครับ และมีเพียง 50 คันเท่านั้นสำหรับล็อตนี้นะครับ นี่เป็นการกลับคืนสู่ตลาดของจิมนี่นะครับ รถยนต์ SUV ขนาดเล็กกระทัดรัดและมีสไตล์นะครับ เรามาดูตัวจริงหลังจากเปิดผ้าคลุมกันนะครับ ตัวที่มาขายใหม่เนี่ยก็เริ่มต้นจากปี 2566 ในงานบางกอก International Motor Show เนี่ยนะครับ ก็จองกันได้ผ่านออนไลน์นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเราออกอากาศเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วนะครับสำหรับยอดจองเพียง 50 คันนะครับในล็อตแรกนะครับ แต่ว่าใครซื้อไว้ก็เป็นเหมือนกับ ของที่เรียกว่าสะสมนะครับ ราคามีแต่จะขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตจากรุ่นที่ผ่านๆมา แล้วก็นี่คือทั้งหมดไฮไลท์ของ Suzuki ในงานบางกอก International Motor Show นะครับ